อืม
เบิ่ง ปิ้งมาเลยเนี่ย ไป อืม
นี่ครับ ตัวนี้จะพิเศษนะ
ครับทำยังไง เพราะว่ากินแล้ว มีกำลังบังซาว่ะ
ที่ออกหลาได้ลงแรงเนาะ
หวาย จัดเต็มเลยแมลงนี่
โอเค
ไม่ได้ห้าออกหลาห้าเหยื่อเนาะกิน กินน้ำแบะเนี่ย จะมีแบบอารมณ์ อารมณ์พิเศษนะ
อ๋อ มันคือแบบว่า แซ่บ แล้วก็ มันคืออย่างเนี้ย
ไม่ได้หยาบ
แล้วก็ ส้ม เป็นรสส้มหนาว พันพันหนาว
อ่าสบายดีทุกคนเนาะสบายดีมื้อนี้แม่นต้อนรับเบาดิวมาเวียงจันทน์เนาะเออก็เลยว่าสิ อ่าน่ะพาเบาดิวมากินของแปลก เนาะของแปลกที่ว่าคนคนไทยกับคนอันน่ะอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่อเมริกาคือสิบ่ค่อยได้กิน
อืม
เนาะ
ของแปลกดิเป็นเป็นแนวอะไรวะของแปลกดิวะ
เอ่อ อยู่ลาวนี่สิเอิ้นแบ้แต่ว่าคันอยู่ไทยเอิ้นแพะบ่
อ่า เออแพ้แพ้แพ้
แพะ เอ่อแพะแต่ว่าเราเราจะบ่ได้กินแบบ กินทั่วไปเนาะ เราจะกิน ก้อยหำ
เออโอ้
ก้อยหำแบ้
ทำแบบนี่แซ่บเลย
แซ่บสุดแต่มันมีน้อยหลายแล้วก็แพงราคาก็สิแพงแน่แต่ว่าแซ่บ
แม่
แซ่บได้ยินว่าเวลาเขากินเป็นมันมีกำลังบังชาอย่างใด
อ่าเป็นเป็นเป็นยาบำรุงเลย
เออยาบำรุงธาตุอหย่างว่านั้นเฮ็ดให้แบบคึกคักคึกคักได้ประเภทแบ้นี่เออแล้วเขาก็สิกินเมนูที่แปลกๆกินอันน่ะเลือดแปลง
เออ อ่า
อ่าเลือดแบ้นี่ส่วนหลาย
เป็นแป้งแม่
อืม
โอ้
มีไหนมีเลือดแปลงแบ้ไหน
เห็นแต่เขาเจ้าว่าว่ากินแต่ว่าข่อยนี่ข่อยกินแต่เทื่อหนึงประมาณเกือบสิบปีก่อนนะข่อยกินแต่เทื่อเดียว
แล้ว อ่า โอ้คักไหน คักสุดซีดดีแล้วก็ ยังมีอันพวกอันไส้ ไส้พันผักบัวจังซี่
เออใส่แบะ
โอ้คัก แล้วก็ซีนแบ้อหย่างเนาะเป็นพวกแจ่วพวกหยังต้นตำรับแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ว่า เอ่อ แซ่บแฮง
อืม
อ่าเป็น เป็นต้นตำรับมามามาแต่ ต่างแขวงเนาะจะบ่แม่นต้นตำรับอยู่เวียงจันทน์คันปิ้งแบ้เวียงจันทน์แท้อีกสูตรหนึ่งแต่สำหรับสูตรนี้นี่โคตรว่าคักเลย แซ่บ
เป็นแนวไหนวะเอาต้องลองมาปะ
อ่ะ
ต้องไปลองนะดิ
ลองมึงเนาะ
เอาต้องไปลองมึง
ไปไปลองเบิ่งเดี๋ยวพาบ่
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเลย
พาบ่ดิมไปเบิ่งไปลองนำกันไป อ๋อฮอดแล้วได้นี่
แจ้ คอยวะไม่คนไทยเนาะ
เออ ไป
มาฮอแล้วทุกคน นี่ก็คือห่านปิงแบะสร้างเผือกเนาะ
เออ
เออ นี่ในตู้แล้วว่าห่านนี่มันห่านเด็ดได้เลยนี่
แม่น ห้ามแซ่บเลย
อยากกินแต่หำอยากกินหำแบะ
เออลองเบิ่ง
<laughs> ทีเด็ดมันอยู่หำแบะเนาะเพราะว่า
ทำได้จะเป็นจั่งใด
หากินยากเลยหำแบะนี่เพราะว่าขั้นเวลาเขาขาแบะหรือว่าจะได้จะได้กินแบะเนาะ
แม่น
เพราะว่าตัวนึงมันก็สิมี มีอะไรมีมีหำนะ
หำเดียว <laughs> หำเดียว
แล้วมันก็ได้กินน้อยหากินยากแต่ว่าอยู่นี่มีขายเลย
เออ เออ
ได้ยินในตู้แล้วว่า
เออโทรโทรมาจองกันแล้วสวัสดี
ไว้ดีเด้อ้
สวัสดีโอ เด นี่
ใส่
ใส่พันตีน
ใส่ใส่พันตีน
พันตีนพันบัว
พันบัว
มันสีไข่เนี่ยฮะ
ตีไข่
โอ้พันตีนไข่
ใช่
บ่เคยบ่เคยกินเลยตัวพันตีนไข่เนี่ยแต่ว่าพันตีนกับพันผักบัวเนี่ยเคยกิน
อุ้ยครับ
แต่ว่าอยู่ปากเซ่เนาะแต่ว่าอยู่ตัวนี้ต้องมามาเวียงต้องมาลอง
เนาะ โอ
เอา
้
หากินยาก
แม่นแม่นแม่นต้องได้จัดแล้วต้องได้จัดแล้ว
แมงวัน
เดี๋ยวบอกนางกินอยู่ในนะ
มันอยู่ในมีเสียงเพลง อ้าวทุกคนตอนนี้อาหารมา ครบหมดแล้วเนาะ อันนี้เริ่มจากอันนี้แม่นใส่แก้วตีนละ อันนี้ปิ้งกระดูกข้าง อันนี้แม่นแซ่เพี้ย
แซ่เพีย
แซ่เพี้ยอันนี้ซอยจุ
ซอยจุ
อ่าอันนี้สำคัญ ตัวนี้มันก้อยหำละ
ก้อยหำแบะ
มันจะมีน้อยเดียวนะในโตหนึ่งอันนี้ก้อยหำแบ้ และที่ขาดไว้เนาะลาวๆเฮาเนาะผู้ใดที่ว่าอยู่ อ่าแบบอยู่อเมริกาเนาะอยู่นั่นก็คิดฮอดบ้านก็นี่แหละข้าวเหนียวนะ
แต่ว่าอาหารลาวต้องแบบข้าวเหนียวนะข้าวกับข้าวเหนียวไปเลยอาหารประเภทนี้
อ่า เออ
เราต้องลองเนาะ
เบิ่ง เจียวกับแบบ สุดยอดเนาะ
มีหลายแจ่ว
เออ
แจ่วตับแจ่วเพีย
คือ ให้มันเข้มเข้มข้นไปเลย
ผักแกม
เอาไหมเอาเดนลองไหม
ขอจะขอเปิดสากเลย เลือดแป้งนะเพราะว่าบ่ได้กินล้นแห้งเลย
เออ
เอา อันนี้
บางอย่างจะเรียกทราบแล้วแต่
โอ้มือจนสั่นเลยนี่
เป็นระยะเนาะ
หิวเขา
เออ กันดิ
โอ้แบบวุ่นเลือดได้เลยนี่
อืม
เออนี่ โอ้เป็นเนื้อแขนสิเนาะ อันนี้ผมขอโทษเนาะคนที่บ่กินดิบนะ เป็นอาหารพื้นบ้านลาวเขาเขาจะกินแบบนี้มันแต่ไรแต่ไรเนาะ
เออ เอาขออนุญาต เอามาเพชร
อ่า พริกนี่ก็ต้องคุยกับปีน้ำน้อยหนึ่งเนาะ นี่ คุยกับปีก่อนนะ
เลยคำยังไง อืม เป็นไง เออเซมอนเซมอน โอ้แค่นดีขนาดนั้นทุกคน เนี่ย เป็นก้อนเลยเป็นแบบนั้นเลยเฮ้ยคำคำแง่มาเนี่ย
ลองมือดู เออ
เนาะทุกคนเนาะ
อืม อยากให้ทุกคนแล้วมาลองเนาะ
เริ่มเลยทุกคน ตัว
มาทำแบบมันทันดอกเลย
อ่ะ ลองมันก็ทำได้เลย มันเป็นซี่ทุกคนเนาะ อันนี้ทำทำทำดิบๆเนาะทำสดๆเลย เอาความเหนียวเนาะ
ตกแป้งนี่ผ่านเนาะแสบแสบสุดยอดเลย
ได้เลย อืม ได้
เอา
แซ่บทุกเลยนะ
อันนี้ทำแบบเนาะ จะเป็นตุ๊ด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 นะ
อ่า
จะเป็นกระดุมกระดุมในปากเนาะ เมื่อกี้ใส่มือพอผักเนาะทุกคน
อ่า
ขออนุญาตใส่บวงอีกเกลือ สุดยอดเลยนี่ นี่ทำแบบนุ่มๆเลย เนียนๆแน่นอนนะ อืม
ลองใส่จุ่ม
อืม
ครับ
ไม่ดูต้องให้ดู ใส่จูตั้งหานมันก็แบบ
พันมาเรียบร้อย
เออพันมาให้ด้วยนะมีสี่เนี่ยมีตับมียอ
เอาเราเรียมลองเลย
เอาตัวนี้มันเจียวใส่จูเนาะ
อ่า ดูจะเวลารถ อ่า เนื้อเข้มข้น
อาจจะมากแบบเค็มๆเลยนะ อืม อืม
เบิ้ง มาเลยเนี่ย ไป อืม
ครับ
เจ้า เจ้าเพื่อนไปบีบได้ไหมมึงบอก อ้าว
ผักผักครับทุกคน
อืม
สามอย่างเดี๋ยวเรากินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้แม่ยังเนี่ย
ได้
ไส้
เทียนชิ้นไข่ป่ะเนี่ย
แมน
เทียนชิ้นไข่ยังไม่เคยกินเลย เอา อันนี้คือใส่แบะเนาะ เขาจะมาเคี่ยนใส่กับซิงไข่นะ แล้วก็จะประมาณอย่างแล้วก็จะน่าจะมีเครื่องปรุงยังเข้าเอือบน้ำเนี่ย
มา
เดี๋ยวต้องลองเนาะตัวเจียวเออต้องกิน กับใส่เนี่ยใส่กับเจียวตัวอะไรนี่
เจ้าแล้วแต่มักเอาเพียก็ได้ตับก็ได้แล้วแต่คน
โอเค
ไม่นอน
มักแม่น
เอาจะลองตักซะ
อ๋อผม แล้วเราจะบอก
อืม โอ้มีตีนน้ำเนี่ย ต้องมีมีตีนน้ำเนาะใส่เทียนตีน แซ่บกัน
มา เอาหมักเพีย อืมเนาะ ผมบอก อืม
ตีนก็เป็นแบบว่าตีนบด
เปื่อย
ตีนบอนอนๆนี่นะ ไม่ได้หยาบไปนี่ เห็นมันที่จะหยาบบ่ได้หยาบเนาะ
ๆเออ บ่อยาก
เออ ครับ
เมนูต่อมา
เอานี้คือตีนแบะ
นี่ดูข้าง
แต่เขาอยากใส่มือเลยซะเนาะ
อ่ะ
ดูข้างแม่
กระดูกขางแบะเนาะ
เอาปิ้งซ้ำๆแบบนี้เนาะปิ้งพอแบบ พอให้สุกหลาย
อ่า
มา
เป็นมีเดียมมีเดียมหน่อยหนึง
มา
อันนี้เขาหนาจะเอือบน้ำได้ไหมวะ
เอือบ
หนาจะเอือบน้ำเนาะ เอาขอจะใส่กับเจียวเพียเนาะ ตัวนี้ซะ
อ๋อผม ปิ้งกระดูกข้างครับจ้า
นัวเนาะทุกคนกินซื่อๆก็ได้บ่จับเจียวก็ได้นัวอยู่แล้ว
ได้ อืม ครับครับ เปิดแล้วคนโอ้ยังเลย
อันยังเมนูหนึ่ง
อ๋อ
เซเพียดิ
แต่ว่าพอเห็นแต่สองอย่างที่ว่าขอให้เลยเนาะในตอนนี้ ยกให้เลย แล้วตอนลองชิมกันนะอีกก่อน
แต่เพียงกับเป็นข้างในเนาะ
แซ่เพียในความหมายมาจากไหนก่อน
มันมีคนมักดิบก็ดิบคนมักสุกก็สุกคือลาบหั้นนะ
เออ
ก็เพีย
ลาบแบ้นะ
แซ่เพีย
แต่เขาจะไปแซ่เพีย
มามาเพียมาเพีย
แม่นมาเพียแซ่เพียหรือว่าลาบมันฮ้อน
อืม
อันนี้จะเป็นซุป ห้องลาบสุกแล้วก็ลาบ
ครับบอก อุ้ย เอาทุกคนเนาะ
เออครับ ผลละมุน
เอา
เบิ้ลไงใครหลายๆที่สุด
นี่หนึ่ง
อืม
สองเลย สามเลย อันนี้ก็แสบเหมือนกันเนาะ
อ่า
แต่แบบว่าซื้อแบบแสบพิเศษแล้วสำหรับข่อยนะ คือตัวนี้แป๊บนึง
อืม
ลอง
แต่ซอยจูเนี่ย
ทิชชู่เลย
ใส่ใส่อย่างไรเนาะคือว่า ตัวละมุนเว้ย
ตัดกัน
ละมุนแบบ บ่ยากนะบ่แข็งแบบ นุ่มนวลแบบแซ่บเลย ซอยจุแบ้เนาะ
หนุ่มคือแก่ผู้สาวเลย
ซอยจุแบ้อ่าแม่นละ
หนุ่มคือหนุ่มคือแก่ผู้สาวสิบสี่สิบห้าเนาะ
เนาะ
สามสี่ห้านั้นตั้งอยู่แค่นี้
อยู่บ้านห้องแก้วหลังภัตตาคารสร้างเผือกอยู่ซอยหอยแครงหาดปิงแบ้สร้างเผือกนะ
อันเป็นแบบทางเผือก
ไปไกลไปไกลมากเนาะก็มาแบ ถามหาหน่อยเนาะหาพี่แบสร้างเรือเขาหูหรือไม่ก่อน
โดยปิงแบ้สร้างเมืองโดยเขาเจ้าฮู้หมด เพราะว่าอยู่ในซอยนี้มีแต่ร้านเดียวหาดปิงแบ้
เออ คือว่า
เดี๋ยวห้างนี้ว่าแซ่บ
แสบแสบแสบ
ลองแก้วตับเด้แม่
โอ้แม่นเนาะ ลองเจอตับก่อนนะ
เอาไทยไว้เลย
พูดอยู่พี่น้องเว้ย
เรือสัตว์ด้วยเนาะ อืม
เอาล็อกแซ่บ
อืม
เดี๋ยวตับแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวตามแสบ เขากันเบิร์ดนะสามนี่ ทุกอย่างในนี่กินน้ำนี่ไรเบิร์ด
แต่ว่าคักที่สุดนี่ก็ โอ้เดี๋ยวเนี่ยคักกว่าหมู
ทั้งแบะเนาะ
ตัวหนึง
ตัวหนึ่งตัวเดียวตัวหนึ่งได้จานหนึ่ง
โอ้ แม่นบ่
แมนเพราะว่าร้านเราขายเป็นพวงเด้
เอ่อตัวหนึงในจานเดียว
แม่นแหละตัวหนึ่งได้จานเดียว
โอ้
กินแบบจุใจแล้วนะบ่ต้องอัน
ตัวหนึงนี่มีมีแต่จานเดียวเลยนะทุกคน
ตัวนี้จะพิเศษนะ
อ่ะทำยังไง เพราะว่ากินแล้ว มีกำลังบังซาวอ่ะ
ไม่ได้ออกหลาได้ลงมาแรงเนาะ
<laughs>
จัดเต็มเลยแมลงนี่
โอเค
ไม่ได้ห้าออกหลาห้าเหยื่อเนาะกิน กินน้ำแบะเนี่ย จะมีแบบอารมณ์ อารมณ์พิเศษนะ
มันคือแบบว่าแซ่บแล้วก็มันคืออย่างเลยอ่ะ
บ่ได้หยาบ
แล้วก็ส้มคือต้องส้มมะนาวขั้นขั้นมะนาว
ใครมาลาวต้องมาเนาะนครหลวงเวียงจันทน์ฮ้านชื่อฮ้านปิ้งแบ่ช้างเผือก
อ่า เป็นแม่ทั้งว่า
อ่าสุดยอด
มันกับซุปใจเลย
หรือว่าใครที่ว่าอยู่ในประเทศลาวอยู่เนาะหรือว่าอยู่ต่างแขวงหยังจะมาเวียงจันทน์ลองมาชิมได้เด้อรับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะ
เนาะเอฟซีอยู่อเมริกาเนาะถ้ามาแล้วอยากมาเที่ยวอยากมาซีมแบบรสชาติของปิ้งแบ้ที่แซ่บนะเดี๋ยวจะพามาเราลองกินแซ่บดี
อืม
เป็นเครื่องในอืม
สัตว์จะทำแบบเลยก่อน
ยอด
<laughs>
โอ้
เออ
ตลาดเนี่ยเวลาที่ฮักแบเนี่ยมักจะมาร้านเห่าเพราะมันมีมีแต่ความเดียวเลยอ่า
ใครทันก็ทันบ่ทันแล้วก็บ่ได้กิน
แม่ทางช่วงนี้ไหนจะห้องโทรโทรจองไว้ก่อน
อันนี้คือต้องสั่งจองมาได้จังได๋กินน่ะเพราะว่าแบบว่ามันจะหายากนะตอนไหนเขามาจะสั่งเขาจะสั่งกินมันจะเบิดก่อนเนาะ
แม่น
คือตัวนี้นี่นะเอาเดี๋ยวเขาจะมาบอกราคาด้วยนะทุกคน
อ่า
คือตัวนี้เนี่ยจานนึงเลย
ซาวห้าพันกีบ
จานข้าวหาเนาะ
ก็ห้าอยู่มันถึงจักบาทนะเอ่อ
ประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนั่นละ
เก้าบาทกับสิบพัน
นั่นละ
เออ
เก้าบาทกับสิบพันสี่สิบบาท
แม่
เก้าไปพันนะเก้าไปนิดๆนะไรว่าสี่สิบบาทเนาะประมาณนั้นหรือว่าสี่สิบห้าบาทก็ได้
อ่า
ถึงสองหาพัน
ตัวนี้เลยซอยซอยจุเท่าไหร่
ซอยจุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบร้อยร้อยร้อยกับห้าบาทเนี่ย
ประมาณนั้นเนาะร้อยปลาย
ร้อยห้าบาท
ร้อยร้อย
ร้อยก็ต้องหาประมาณ
แม่น
ก็กินเลยก็ปิ้งตัวนี้ปิ้งปิ้งอันนั้น
ปิ้งปิ้งหกสิบพัน
หกสิบกับร้อยหนึ่ง
ปิ้ง
ร้อยหนึ่ง
แม่น
จานละร้อย
เออ
นี่คือกัน
แม่น ราคาเดียว
จานร้อย
หรือ
ใส่เพียห้าสิบ
ใส่เพีย ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันก็อยู่ที่แปดสิบบาท
แปดสิบ
โดย
แปดสิบบาทเนาะพอกินได้
ตัวนี้แน่
ตัวใดก้อยก้อยหำละแม่นแสนเจ็ดสิบพัน
ก้อยครับ แปดเจ็ดสิบ
โอ้โห แสนเจ็ดก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เพราะว่า
การสองร้อย
แม่นเขาขายเป็นพวง
คือแบบมันหายาก
หากินยากเนาะ ตัวหนึ่งอะมีอันเดียวเด้ แล้วก็ แบบว่าจะแสบเป็นพิเศษนะ
แซ่บแซ่บกว่าหมูแล้วไป
ผักซอยเนาะ
โอ้แซ่บเลย เจ้ากับแซ่บเนาะ เจ้าตำกับแซ่บเจ้ากับแซ่บ
ทุกคนเนาะหลังจากที่ว่า ไปกินปี้งแพะเนาะหรือปิ้งแบะมาเนาะก็ถือว่า กินหนักเลยเลยเนาะกับหนุ่มดีมเนาะก็ตอนนี้แม่นกลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะขอบใจทุกคนที่เบิ่งขอบใจทุกคนที่ติดตามขอบใจทุกคน อ่าที่เบิ่งจนจบเนาะแล้วก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยเด้อเนาะสำหรับ อี พี นี้แม่นไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยว มื้อหน้าจะเอา อี พี ใหม่เอาคลิปใหม่มาฝากอีกเด้อทุกคนเด้อไปก่อนแล้วบ๊ายบาย